สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาต่อกับ Epic Raft นะฮะ เป็นเกมที่ผมค่อนข้างปลื้มแล้วในช่วงนี้นะ ชอบเล่นมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ แล้วก็ไปต่อจาก part ที่แล้วกัน ก็คือการตะรุย ตะรุย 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 ตะลุยไปในเกาะแห่งใหม่นะครับ เอาละพร้อมแล้ว ไปเลย เกาะที่ผมอยากจะไปนี่ก็คือเกาะกระดูกนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ผมต้องไปเก็บวัตถุดิบด้วยนะครับ ดูซิว่าเกาะกระดูกมีอะไรบ้าง เกาะกระดูกนี่ก็ยังไม่มีวัตถุดิบที่ผมต้องการเท่าไหร่นะ เห็นได้ว่ามันยังมีส่วนที่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เป็นเกาะที่เราจะเข้าไปแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเกาะโรงแรมอะโรงแรมชายหาดเปลือกหอยอะ แล้วชายเปลือกหอยเนี่ยเป็นส่วนที่ผมต้องไปให้ได้ เพราะว่าวัตถุดิบมันมีส่วนที่เราต้องการอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อเฟืองเกียร์ แล้วก็ลูกปืนเครื่องยนต์นะครับ ส่วนนี้ส่วนที่เราต้องการนะ แต่เราจะไปเกาะกระดูกก่อนนะครับ สำหรับโรงแรมอาจจะเป็น part หน้าหรือ part นี้ไม่รู้นะฮะ แต่เขาไปดูที่เกาะกระดูกก่อนแล้วกันนะฮะ ไป อืม เราทำ quest ด้วย โอ้โห ที่นี่มีเสื้อผ้าว่ะ ให้เราหานะครับ อ่า พิมพ์เขียวทำเสื้อกับกางเกง แล้วก็โต๊ะทำผ้าพันแผลด้วย โอ้โห ที่นี่เหรอ ไม่รู้ว่าต้องเป็นที่นี่แหละ เราต้องไปหา น่าจะเป็นที่นี่นะครับ ผมต้องสำรวจก่อนนี่แหละ โอ้ย มีศพตรงนั้นด้วย ทำไมมันดูมันตีแรงกว่าปกติวะ ฮะ ตีแรงมากเลยอะ เดี๋ยว มันใช่ไหมเนี่ย เราต้องหาใบไม้ไปด้วยเนี่ยครับ ดูซิว่ามีอะไร ศพจ๋า อ้อหอ มีคู่มือการทำอาวุธชนิดใหม่ แล้วก็ได้หมวกด้วยนะครับ อืม เป็นหอกหิน หอกหิน แล้วผมก็ได้หมวกมา หมวกโคตรเท่นะฮะ หมวกโคตรเท่ แต่มันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อ่า หมวกแข็งพลาสติก อ่า ได้หอกใหม่มา ดูซิว่าหอกใหม่มันสร้างที่นี่ได้ไหม ตรงนี้เลย มีหินกับเชือกนะครับ ต้องใช้หินกับเชือก โอ้ มีปืนด้วย แต่เขาจะหาของอยู่ไหนไม่รู้นะ นี่มีหินกับเชือก เราต้องหาหินกับเชือกมาทำ น่าจะโจมตีแรงขึ้นเยอะๆเลยนะฮะ ดู ดูซิว่าการโจมตีเท่าไหร่ ตัวนี้ หกถึงแปด ตัวนี้ สิบถึงสิบสอง โอ้โห ก็ห่างกันอยู่นะครับ ห่างกันอยู่ มีโน้ตตัวนี้ด้วย ดูซิว่าโน้ตนี้เขียนอะไร ระวังหัวหน้าเผ่าค้นหาเกาะ ระวังหัวหน้าเผ่าค้นหาเกาะ มันเป็นคำเตือนนะฮะ ก็คือว่าข้างในนี่มีหัวหน้าเผ่า แสดงว่าต้องมีเผ่าใดเผ่าหนึ่งอยู่ในนี้นะฮะ ระวังหัวหน้าเผ่า แล้วค้นหาเกาะ ก็คือจะมีเกาะซ่อนอยู่ตามแหล่งต่างๆ นี่ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็จะประมาณนั้นนะครับ โอ้โห ผมสู้กับปูยังลำบากเลย ผมต้องเจอหัวหน้าเผ่าด้วยเหรอนี่ ผมต้องเตรียมเลือดไว้เยอะ เราจะไปทางซ้ายก่อนนะ ประมาณโซนทางซ้ายน่าจะมีอะไร ผมก็จะทำเลือดแล้วก็ทำสวนนู่นนี่นั่นไปก่อนนะครับ เก็บของไปด้วยนะ เฮ้ย ตรงนี้มันเหมือน ประตูที่ปิดอยู่ ประตูอะไรวะที่ปิดอยู่ ข้างในเป็นเผ่า มีหัวหน้าเผ่า โอ้ มีเครื่องทอผ้าด้วยนะครับ ผมต้องสู้ไหม ผมดูอาวุธก่อน สร้างอาวุธก่อน โอเค ผมมีอาวุธแล้ว ขวานก็จะพังว่ะ ไม่มีหินอีก เดี๋ยวไปหาหินก่อนแล้วกัน ขึ้นมาฝั่งนี้ดูนะฮะ ฝั่งขวา อุ้ย มีหินด้วย โชคดีไปนะครับ โชคดีไป กันก็สำรวจฝั่งนี้ก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย ตรงนั้นมี ซอมบี้ มีโต๊ะเครื่องมือด้วยนะครับ มันน่าจะมีอะไรให้เราดูซิโต๊ะเครื่องมือมีอะไรบ้าง โต๊ะวิจัย โต๊ะวิจัยนะครับ ไม่ใช่โต๊ะเครื่องมือ โต๊ะวิจัย โอ้โห เจอแล้วนะฮะ สิ่งที่ได้มาคือสองอย่าง คือคู่มือ คู่มือการทำเทปเชื่อมต่อ ตัวนี้สำคัญในการสร้าง สร้าง อ่า เครื่องยนต์นะครับ เรียกหนึ่งอ่ะ มันมีสองอันไม่ใช่เหรอ อืม น่าจะเป็นหมวกพลาสติกนะครับ ที่เราได้มา ตัวนี้นะฮะ คู่มือตัวนี้นะ หมวกพลาสติกนะครับ เราสามารถทำได้แล้ว แต่ตอนนี้เราไม่มีของนะฮะ ต้องพลาสติกหก แล้วก็ตัวเชื่อมนี้หนึ่งนะครับ สำหรับตัวเชื่อมเราก็ต้องไปทำที่โต๊ะเครื่องมือ ตัวนี้คงไม่ได้ นี่เราทำได้ยัง ก็ยังทำยังไม่ได้ใช่ไหม ต้องมีเศษผ้าจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ ต้อง ต้องใช้เครื่องทอแหละ มีโน้ตตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องดูนะฮะว่ามันคืออะไร มันเป็นโน้ตไดอารี่นะครับ วันที่หนึ่ง และฉันอยู่ที่นี่ ฉันหวังว่าจะเติมเต็มความคาดหวังของแผนกของฉัน ซึ่งสนับสนุนเงินทุนการเดินทางนี้ มาวิจัยอะไรสักอย่างนะครับ หัวหน้าเผ่าไม่เป็นมิตรมากๆ แต่เขายังอนุญาตให้ฉันสำรวจหมู่บ้าน น่าทึ่งมาก พวกเขาจัดการเพื่อสร้างเครื่องทอผ้าแบบดั้งเดิม อ๋อ ที่นี่มีเครื่องทอผ้านะฮะ ชนพื้นเมืองของเกาะสร้างกลไกที่น่าทึ่งเพื่อใช้ประโยชน์จากพลังลม เรายังไม่เห็นนะตัวนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหน วันที่สอง ใต้หน้าผา ฉันพบสถานที่บูชายัญ และได้ขุดหาวัตถุโบราณเล็กน้อย ฉันทิ้งหมวกเกราะ เสื้อเกราะไว้ที่ไหนนะ โอ้ มันจะโอ้ทำไมเนี่ย มันเหมือนบ่นมากกว่านะ ไม่ใช่ไดอารี่เนี่ย ความเหม่อลอยชั่วนิรันดร์ของฉันจริงๆเลย วันที่สาม พายุถล่มการเดินทางของฉัน ฉันเกือบไม่รอด เฮอริเคนทำลายเกือบทุกสิ่งอย่าง โอ้ พายุเข้านะฮะ หนักมากเลยนะครับ ฉันไม่สามารถไปถึงเครื่องบินทะเล เพราะหินได้จมมันลงไปในน้ำ แนวชายฝั่งเต็มไปด้วยฝูงฉลาม ฉันหวังว่านักบินจะรอดชีวิต ชาวหมู่บ้านได้ปิดประตู พวกเขามีโรคระบาดบางชนิด อ๋อ ทุกคนเริ่มป่วยแล้วนะครับ นี่เริ่มป่วยจากชาวเผ่า มันหายไปหลายวันมากนะฮะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หายไปสี่วันนะครับ วันที่เจ็ด ฉันเริ่มรู้สึกไม่สบายเช่นกัน อืม เริ่มป่วยแล้ว ออกอาการในสี่วัน ห้าวันนะฮะ คือหมดแค่นี้เหรอ อ่า ป่วย เริ่มป่วยนะฮะ รู้ว่าเริ่มป่วยนะครับ ดูซิว่ามีของอะไรบ้าง มีของเล็กน้อยเนาะ ก็หยิบจับไปได้ ผมหิวน้ำ เอ้า ทำไมผมไม่มีน้ำดื่มอ่ะ โอ้โห ชีวิต คือ คือมันลืมอ่ะ ทำโน่นนี่นั่นไปลืมนะครับ โอ้โห เกือบตาย หิวข้าวหิวน้ำนะครับ ตัวนี้มีอะไรไหมเนี่ย ต้องใช้กุญแจ เออ ต้องใช้กุญแจ ฮ่า ตัวนี้ต้องมีอาหารแน่นอนเลย เผลอแป๊บเดียว จะตายเอา อืม กินก่อนนะครับ ที่มันให้มีช่องว่างในกระเป๋าด้วย อ่า ตรงนี้โซนนี้สำรวจหมดแล้วนะฮะ เครื่องบินที่ว่าคงตรงโน้นเนี่ย เครื่องบินนะฮะ ต้องมีอะไรแน่นอนเลยตรงนั้นนะ เป็นสิ่งที่เราน่าจะไปสำรวจแต่เอาไว้ก่อน ตรงนี้คืออะไร ตรงที่ว่าพลังงานลมอะไรนั่นเหรอ ดูซิว่ามันใช้อะไรบ้าง ใช้เศษผ้า ใช้น็อต ใช้เทป ใช้เชือก ซึ่งผมไม่มีอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ว่าเราต้องจับใส่นะครับ ก็คือเราต้องติดตัวมาด้วยเลยนะครับ ผมจะเซฟหน้านี้ไว้แล้วกันเนาะ เผื่อมาทำรอบหน้า โอเค ได้แล้ว ส่วนที่เรายังไม่สำรวจก็คือส่วนนี้นะครับ ผมจะไปหาของในส่วนนี้นะ เรียบร้อย เริ่มแรกก็คือปูกลายพันธุ์รอเราอยู่ ข้ามมาสิก็เดินทางต่อไปข้างในอาจจะมีอะไรที่เราต้องการอยู่ก็ได้ อ่า ตรงนี้มีพิษนะครับ มีสารเคมีแต่ผมใส่รองเท้าบูทยางแล้ว ดูซิว่าเป็นไรไหม ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ถือว่าดีมาก ตรงนั้นมีอะไรฝังอยู่แน่นอน แต่เราฆ่าซอมบี้ตัวนี้ไปก่อน ดูซิว่ามีอะไรฝังอยู่ข้างใน ไม่มีเสียมอีก อือหือ ไม่ได้เอามา ส่วนนี้ก็ถือว่าเรายังเหลืออีกอย่างที่เราไม่สามารถเปิดได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีเสียม ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย สะพานลงไปหาเครื่องบินว่ะ ไอ้ยะ ต้องเติมน้ำมันเครื่องบิน จะเติมทำไมปีกหักขนาดนี้ เราไม่มีน้ำมัน เราต้องเติมเครื่องบินน้ำมันนะครับ ทำได้อย่างเดียวคือเติมเครื่องบินน้ำมันนะครับ ส่วนนี้นะ แต่เราไม่มี เราก็ว่ากันไป ทำไมต้องเติมเหรอ คงต้องเติมเพื่อที่จะให้มันสามารถเปิดออกมาได้เนาะ ผมว่าผมพร้อมที่จะโจมตีแล้ว ถึงแม้ว่าเกาะจะไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ แต่เราต้องโจมตี เพราะนี่คือภารกิจหลักของเรา มันให้ระวังหัวหน้าเผ่าใช่ไหม ศพวูดู วูดูก็คือน่าจะเป็นหมอผีนะครับ เราต้องหลอกล่อมาทีละตัวนะฮะ อ่า ทีละตัวเท่านั้นนะครับ อย่าซ่าไปโจมตีมันหลายตัวนะ ไอ้วูดูนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ ถือว่ายัง ยังโอเคอยู่นะฮะ โอเคอยู่ ก็ไม่มีอะไร ต้องเพิ่มเลือดไปด้วยใช่ปะ แต่เรายังไม่เจอหัวหน้าเผ่า โอ้ level up ด้วย วูดูมาเสร็จ อ่า สำรวจตัวนี้หมดแล้ว สิ่งที่ต้องการก็คือตัวนี้นะฮะ เครื่องทอผ้า สิ่งที่เราตามหามาตลอดคือเครื่องทอผ้านะครับ นี่เราได้ผ้ามาแล้วก็สามารถที่จะทำเครื่องทอผ้าได้แล้วนะฮะ แล้วก็จะไปวิจัยที่โต๊ะของเราที่บ้านนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ ข้างในก็มีอะไรให้ทำอีกมากมาย ผมจะบุกเข้าไปข้างในเลยแล้วกันนะ ต่อเลยนะ ต่อเลย ต้อนรับสู่ หมู่บ้านที่น่าจะอันตรายที่สุด โอ้โห หอกหินผมโจมตีค่อนข้างแรงนะ ใช้ได้เลยนะครับ ผมชอบอ่ะ ตอนนี้เรายังไม่เจอบอสของเกาะนะฮะ เรามาเจอแค่ลูกกระจอกอยู่นะครับ สำรวจเรียบร้อย ของก็ได้นิดหน่อยนะครับ ไปต่อ เจอมาแล้วเจอศพเลย โอ้โห ข้างหน้าเป็นสะพานที่ขาดอยู่นะครับ อือหือ อุปสรรคมากมายหลายสิ่งเหลือเกินนะ กว่าที่จะไปถึงเนี่ย ต้องใช้ผ้า ใช้เชือก ใช้ตะปู <sighs> ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ สุดได้แค่นี้นะ มาถึงแค่นี้จริงๆ อ่า ของที่ต้องเก็บผมก็เก็บหมดแล้วนะฮะ ต้นไม้ไม่มีเหลือสักต้นเดียว แต่สิ่งที่ต้องเอามาคือเสียมใช่ไหม เราต้องการเสียม เราต้องการเสียมนี่หว่า ดูซิว่าเสียมเราทำได้ไหม ถ้าทำได้ก็จะขุดตรงนั้นนะฮะ หินยังขาดอยู่อีกหนึ่งนะครับ หินยังขาดอยู่อีกหนึ่ง ขาดหินแค่หนึ่งเองนะ น่าเสียดายมากเลย จากที่เราจะสำรวจกลายเป็นสำรวจไม่ได้นะครับ สำรวจทีนี้มีหินเหลือไหม ไม่มีนะ โอเค กลับบ้านไปก่อน ไปสร้างเสียมแล้วก็มาใหม่นะฮะ อุ้ย ลงผิดที่ตายได้เลยเนี่ย นี่มีที่วิจัยไม้ให้ใหม่นะครับ เครื่องทอผ้าครับ วิจัยไปเลย แล้วก็ ผมต้องการอะไร ผมเก็บของก่อนแล้วกัน โอเค ทีนี้ เราอยากได้หมวก ได้เกาะ ได้หมวก ได้อะไรของเรานะ ดูซิว่าสิ่งที่ได้ใหม่คืออะไร คือตัวนี้นะครับ คือหมวก แต่เรายังไม่สามารถที่จะสร้างได้ อ่า ยังไม่สามารถสร้างได้ เราขอสร้างก่อน ตัวนี้นะ มันใช้ผ้ากับยางพารา ซึ่ง ยางพาราผมก็ไม่มี ผ้าก็ไม่มีเพียงพอ เพราะว่าเรายังสร้างไม่ได้นะครับ หลังจากดูโฆษณามาสามโฆษณา โต๊ะเครื่องมือผมก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ เอ้า ฉลามมาโจมตี เย็ดเค เย็ดเค มาสิครับ อ่ะ ลองสร้างดูแล้วกันเนาะ ตรงไหนดีอะ ตรงนี้แหละนะฮะ แพผมก็เริ่มแคบแล้วตอนนี้ แต่ผมก็สามารถสร้างได้แล้วกัน ไม่ใช่ตรงนี้ ต้องเป็นที่เครื่องมือ ตรงนี้ โอ้โห เครื่องมือผมครบนะฮะ เพราะว่าหามาไว้ เอาเป็น ตรงนี้เนาะ อ่า เรียบร้อยนะฮะ ได้แล้ว ดูซิว่าไอ้โต๊ะทอผ้านี่มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ป้า ผ้านี่ทำจากใบไม้นะ มันจำเป็นมากเลยนะครับ ตอนนี้ใบไม้นี่เป็นสิ่งที่ หาต้องหาเลยล่ะ คนที่จะหามาเก็บไว้เยอะๆนะฮะ นี่ผมได้หลายสิ่งหลายอย่างนะ ตามที่ต้องการ วันนี้ได้อะไรบ้างกับเกาะกระดูกนะฮะ สิ่งเราได้เยอะแยะเลยนะ สิ่งแรกที่เราได้เลยเนี่ยก็คือ อาวุธนะครับ ก็คือหอกหินตัวนี้นะฮะ ศพแรกเลยนะฮะ ขึ้นไป พอขึ้นไปแล้วเลี้ยวไปทางขวาก็จะได้ไอ้หมวกพลาสติกนี้มานะครับ หมวกพลาสติกนี้มา แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาก็คือ ผ้าพันแผลนะครับ กับผ้าพันแผล กับผ้าพันแผลอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ที่เราสามารถสร้างเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะครับ แล้วพอเข้าไปข้างในนะฮะ เราก็ได้โต๊ะเครื่องมือเพิ่มมาอีกก็คือโต๊ะเครื่องทอผ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างผ้าพันแผลได้แล้ว เศษผ้าได้แล้วนะฮะ ก็วันนี้ถือว่าได้เยอะนะ แต่มีสองส่วนที่เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือ เครื่องบิน อ่า เครื่องบินเราต้องมีน้ำมันไปเติมนะฮะ ส่วนที่ทำไม่ได้ก็คือสะพานที่เชื่อมต่อไปอีก เราต้องหาของไปซ่อมสะพานก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกังหันลมที่เราต้องซ่อมนะฮะ สิ่งพวกนี้เรายังต้องทำนะฮะ แต่คงทำ part หน้านะครับ และที่ได้มาก็คือนี่เลยการอัปเกรดกล่องนะฮะ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการปลดล็อกหลังจากที่ไปเกาะกระดูกนะครับ น่าจะได้มาตัวนี้นะ สามารถอัปเกรดกล่องได้ กล่องเราก็จะมีความจุเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมมีของด้วย อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดเลยแล้วกันเนาะ การผลิตใช้เวลาประมาณอัปเกรดศูนย์นาที เอาศูนย์นาทีเองเหรอ เสียสิ้นเลย โอ้โห ได้ขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะฮะ ก็จากที่มีสิบช่องก็กลายเป็นยี่สิบช่องนะครับ เป็นอะไรที่ เจ๋งสุดๆเลยเนาะ ว่าไหม เอาละฮะ สำหรับ part นี้ก็ได้อะไรเยอะแยะนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ สำหรับ part นี้ก็เพียงพอไว้ที่เพียงแค่นี้แหละนะฮะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะสำหรับการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้นะฮะ ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ